สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักนะให้กับชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนปี 2565 นี้ค่ะ เป็นพลังงานรวมแล้วก็นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ เรามาเช็คพลังงานของคุณกันนะว่า พลังงานความรักของคุณในช่วงเดือนกันยานี้เป็นอย่างไรบ้าง ขอดูพลังงานความรักค่ะ ของชาวราศีเมษTen of Cups ว้าว ความสุขนะ ความสุขในเรื่องของความรัก การสร้างครอบครัวนะคะ Queen of Pentacles Nine of Pentacles ค่ะ Page of Pentacles มีพลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ หรือคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ คุณกำลังรู้สึกดีอยู่กับใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะณตอนนี้ คนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือ อยากจะสร้างครอบครัวกับเขาก็ได้นะคะ ขอดูนะ มีการได้พูดได้คุยกันแล้วแหละ แต่ตัวเราอาจจะจริงจังนะคะ พลังงานความรักของคุณค่ะSix of Swords ว้าว King of Pentacles ค่ะ Six of Pentacles แล้วก็ Three of Wands ความรักของคุณนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เด็กกว่าคุณ หรือคนที่อยู่ห่างไกลกันก็ได้นะ อาจจะเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่าเขาใช่ มีใครสักคนหนึ่งทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้นะ อาจจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณก็ได้นะ แต่คุณและเขานะตัดสินใจแล้วว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ ขอดูสิคะ เป็นความรักที่มีเรื่องของระยะทางนะคะ มีการให้การรับในความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมกันนะ มีคนหนึ่งที่ให้มากกว่านะคะ ขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะชาวราศีเมษ Seven of Wands Three of Swords Judgment เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ Page of Swords นะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม นกรู้สึกว่า เขา อยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากจะพยายามกับคุณให้มากกว่าเดิมนะ The Tower เหมือนจบกันไปแล้ว นะ แต่ก็ตัดกันไม่ขาด ถามว่ารู้สึกยังไง ตอนนี้เขายังตัดใจจากคุณไม่ได้นะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะพยายามแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แต่ตอนนี้อาจจะ อยู่ๆก็คือจบกันไปแบบกระทันหันก็ได้นะ ตอนนี้เขา อยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาคิดถึงแต่เรื่องของคุณค่ะ นะ The Lover ยังรักยังสิเนหาคุณมากๆนะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ กำลังคิดฟุ้งเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ จะทำยังไงดี อยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากจะพยายาม ให้ดีมากกว่าเดิมนะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรคะ เขารู้สึกยังไงอีก อ๋อ เขาไม่ชัดเจนกับคุณหรือเปล่านะคะ ที่ผ่านมานะ หรือเขามีความลับอะไรกับคุณก็ได้นะ เป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัดนะ เราเป็นคนตรงๆ เราเป็นคนชัดเจนนะ บางท่านบางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ เราชัดเจนมาตลอดนะ แต่เขาน่าจะไม่ชัดเจนกับเรานั่นเองนะ เราตัดจบหรือเปล่านะคะ นะ ตอนนี้เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ขอดูสิคะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อ กับความสัมพันธ์นี้คะ ในถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร The World ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ The Wheel of Fortune สิ่งที่เขาจะทำนะ ขึ้น Seven of Swords The Star คนคนนี้อาจจะวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะ แต่เขาจะกลับเข้ามาเนี่ย เขามีความไม่แน่ใจอยู่นะคะ ว่าคุณจะยังให้โอกาสเขาหรือเปล่านะ มีชาวราศีกุมค่ะ คนเด่น คนดัง คนมีชื่อเสียงนะคะ ในถือกระทา คุณและเขาจะได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง นะ สิ่งที่เขาจะทำคือ กลับมาในความสัมพันธ์นี้ กลับมาพยายามกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอดูสิคะ กลับเข้ามาแล้วดีไหม The Empress 7เหรียญ คือเหมือนเขากลับไปคิดไปพิจารณาแล้วนะคะว่า คุณคือคนสำคัญที่สุด คุณคือคนที่เขาอยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะ การกลับมาครั้งนี้นกมองว่าขึ้น Eight of Swords นะคะ ความชัดเจนจะเกิดขึ้น มีโอกาสได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้น เขาจะให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้น เขารู้ใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ขอดูสิคะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะว่าเขามีข้อความอะไรอยากบอกชาวราศีเมษบ้าง ข้อความจากเขาค่ะ การกลับมาของเขาน่าจะดี กว่าเดิมนะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะQueen of Swords คุณอย่าเพิ่งตัดเขานะ คุณอย่าเพิ่ง ปิดโอกาสเขานะคะ เจ็ดดาบ คือคุณอาจจะระแวงหรือสงสัยในตัวเขาไม่ไว้ใจในตัวเขาก็ได้ แต่เขาอยากจะนะเป็น Seven of Wands เนี่ยคือเหมือนกับ อยากจะพิสูจน์ตัวเองให้กับคุณได้รับรู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะ เขาเหมือนไปคิดได้แล้วไปเข้าใจแล้วไปทบทวนกับตัวเองแล้วนะ ขอดูค่ะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์แล้วก็พัฒนาการความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นอย่างไรนะ The Hangman เนาะ Two of Wands ห้าถ้วย แนวโน้มความสัมพันธ์ทิศทางความสัมพันธ์นกรู้สึกว่า ว้าว ขึ้นไพ่สังฆราชนะ ใต้สำรับ ความสัมพันธ์ถ้าก่อนหน้านี้มันนิ่งๆเงียบๆนะคะ มันห่าง มันต้องรอ หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกพัฒนาสักทีนะคะ ทำให้คุณรู้สึกเสียใจผิดหวังนะคะ ว่าทำไมมันไม่เป็นอย่างที่คุณต้องการที่จะให้เป็นนะคะ เขาอาจจะมามาหายหายไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์นะ คุณอาจจะคุยกับคนทางไกลก็ได้ แต่ทิศทางความสัมพันธ์คือนะ ขึ้นไพ่สังฆราชเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ชัดเจนมากขึ้นนะการกลับมาครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะไปกลับกี่ครั้งแล้วก็ตามความสัมพันธ์นี้ ครั้งนี้ค่ะ เขาจะจริงจังมากขึ้น จะให้เกียรติคุณด้วยการชัดเจนกับคุณค่ะ สี่ไม้ความสุขความสมหวังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ Justice นะ ความชัดเจน ความยุติธรรมที่คุณจะได้รับจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะ อยู่ที่คุณนะว่าคุณจะยังให้โอกาสคนคนนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าคนเรามีเจตจำนงอิสระนะคะ ที่จะเลือกแล้วก็ตัดสินใจชีวิตของตัวเองได้เสมอนะ ขอดูค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ The Hermit Justice ไพ่บอกว่าคุณมี หมายถึงคุณเอาประสบการณ์ เอาสิ่งที่คุณเคยผ่านมานะคะ คุณอาจจะต้องนิ่งแล้วก็ใช้สมาธิใช้ คือต้องอยู่กับตัวเองก่อนที่จะตัดสินใจนะคะนะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง การตัดสินใจของคุณนะคะ ถูกต้องที่สุดนะ 1เหรียญ คนคนนี้เขาน่าจะ ไพ่บอกว่าเขาจะกลับมาแล้วก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ จริงจังกับคุณนะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์นะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะคะ ว่าคุณจะเปิดรับไหมนะ Queen of Cups ถ้าคุณยังรักเขาอยู่ คุณก็ลองพิจารณาดูนะ 8ถ้วยนะคะ The High Priestess ไพ่บอกว่าถ้าคุณยังรักเขาอยู่ คุณลองให้โอกาสเขาได้นะ แต่เขาต้องพิสูจน์ความจริงจัง ความชัดเจนนะคะ ให้กับคุณได้เห็นนะ ถ้าเขาไม่แสดงออกถึงความชัดเจนใดๆ ยังไม่ชัดเจนกับคุณน่ะ คุณสามารถที่จะถอยออกมาได้จากความสัมพันธ์นี้นะ คุณมีโอกาสนะคะที่จะตัดสินใจ คือคุณจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง หรือคุณจะเลือกที่จะไม่ให้โอกาสก็ได้นะ แต่ถ้าเขาแสดงออกถึงความชัดเจนความจริงจังนะ มีโอกาสเป็นไปได้อยู่แล้วแหละนะ จริงๆทิศทางมันไป ในทางที่ชัดเจนและมั่นคงนะคะ ความสัมพันธ์นี้ แต่คุณก็ลองให้โอกาสเขาได้พิสูจน์ตัวเองกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่ชัดเจนไม่ใช่คุณควรถอยออกมาได้นะคะ นะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของคุณนะ ชาวราศีเมษในช่วงเดือนนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ